ลุงรงค์ จตุรงค์มกจ๊กของเรา
ค่ะ
ครับ
เขาจะชวนทุกคนนะคะมาฮารับตรุษจีนกับภาพยนตร์เรื่อง ไชน่าทาวน์ ชะช่านี่แล้วไม่ได้มาคนเดียว
อ่า
วันนี้มาพร้อมกับทีมนักแสดง
ครับ
ค่ะ
มาพร้อมกับพี่ธงธง มาพร้อมกับพี่จิ้ม และผู้อำนวยการสร้างคุณเมเปิ้ลเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เชิญค่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ะ
เชิญครับเชิญครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
โอ้โห
ะ
คิดถึง
สวัสดีค่ะ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
นี่
จอ
กอดกันเอง
ยังไม่เจอกันเหรอคะ
ไม่ได้เจอกันเหรอคะ
ไม่เห็นที่เขาไปกอดก็
ไม่เจอกับพี่จิ้มนานมาก
เอ้ย
ลุงลง
ขา
ทำไมอยู่ดีๆเราห่างหายจากการเป็นผู้กำกับ
เออ
12 ปี แล้วครั้งนี้กลับมากับไชน่าทาวน์ชาชา
มันมีเหตุผลเพราะว่า
คนไม่จ้าง
เอา12 ปีที่ผ่านมา เอาตรงๆ
ครับคือมีคนติดต่อมาให้ทำเยอะแต่ว่า
ให้มาเป็นผู้กำกับเยอะ
ใช่แต่ว่าการเป็น
ค่ะ
ทำไมไม่ทำ
ผู้กำกับต้องลางานหยุดงานเลิกถ่ายละครเลิกถ่ายหนัง
อืม
เป็นนักแสดงเลิกถ่ายรายการแล้วเอาเวลาไปทุ่มกับไองานตรงนี้
เลยทุกอย่าง
อืม
ให้มันเยอะที่สุดไม่งั้นงานออกมาไม่ดีแน่
เออ
ค่ะ
แล้วในช่วงที่ทำหนังรายได้เราจะน้อยเพราะเราต้องหยุดงาน
อ่า
ค่ะ
อ่า
ก็ตอนนั้นน่ะเลี้ยงลูกลูกก็ต้องเรียนไอ้เฟิร์นต้องใช้เงิน
อ่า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 
ต้องผ่อนรถผ่อนบ้าน
ใด
เออ
ค่าใช้จ่ายมันเยอะมากก็เลย
ๆค่ะค่ะ
อ่า
ไม่ทำ
แล้วตอนนี้ล่ะคะ
แล้วตอนนี้ไม่มีหนี้ไม่มีสินแล้ว
อ่าทุกอย่างอยู่ตัวแล้ว
โอ้ ย
ช่วยลูกก็ไม่ต้องส่งแล้วบ้านไม่ต้องผ่อนรถไม่ต้องผ่อนอะไรแล้ว
ค่ะ เออเออ
โดนยึดไปหมดแล้ว
อ๋
อ๋อหมดแล้วเหรอคะ
ก็เลยกลับมาทำได้
อ
ต้องทำงานใหม่
อ่า
เท่านั้นเอง
ค่ะ
ซึ่งสิ่งที่พี่จิ้มพูด
ถูกต้องเอาไม่ใช่
ถูกต้อง
คือตอบแค่นี้คือรู้เรื่อง
ใช่
คือนุ้ยอ่ะชอบมากเลยไม่ว่าจะเป็นโกยเถอะโยมใช่ไหม
อ่า
เออ
ตาตู้ฟูด
ตาซู
สมัย
เออ
ฟูด
ก่อน
ตาสู้ฟู้ด
เออเออ
แนวออกจีนๆเนี่ยลุงลงชอบ
อ่า
อืม
ทำเพราะว่าเป็นแฟนหนังของโจซิงฉือเป็นแฟนของเฉลง
อ่า
อยู่
ครับ
ค่ะ
แล้ว
ทุกเรื่องต้
ค
อืม
องดู
ราวนี้กับเรื่องนี้ล่ะ
อืมอืม
ไชน่าทาวน์ชาชา
ลุงลง
ครับ
ก็เป็นแนวจีนแนว
ทำไมต้องชาชาไม่
ชาชา
ชาชาชา
ชาชาชาเออ
เออมันหายไปคำหนึ่ง
ชาชาชา ก็ไม่ชาชาชาก็ชาชาชา
มัน
มีเปิ้ลเขาเป็นคนตั้ง
ว่าแล้ว ว่าแล้ว
มันเป็นอย่าง
ชื่อ
เอออ่ะอ่ะ
นี้ค่ะคือ เรื่องมันเป็นเรื่องจีนอยู่แล้วเลยชื่อว่าไชน่าทาวน์
เออ อ่า
แต่ชัดช่าเนี่ยคือด้วยเรื่องมันเป็น comedy action เราก็เลยนึกถึงคำอะไรสักคำหนึ่งที่ให้ ฟังแล้วสนุก
ตุ้ง
อ่า
อ๋อ
แช่
ก็
แช่
ทำไมเป็นตุ้งแช่
คือ feel นั้น
ชา
เดี๋ยวคน
แต่
ชา
จะนึกว่ามี
ใช่ค่ะ
ชาชา
เอาหัวสิงโตมา
เออ อะไรอย่างนี้ไม่ใช่ มันก็
เออ
พอพูดถึงชาชามันก็พูดถึงความสนุกเราก็เลยเป็นไชน่าทาวน์ชาชาดีกว่า
อ่าอ่า
ประมาณนี้ค่ะ
แล้วด้วยเรื่องอะไรที่ทำให้ลุงลงบอกว่าเอาล่ะ
กลับมา
ถึงเวลาแล้วอยากทำเรื่องนี้อยากกลับมา
เออ
เขาโยนเรื่องมาให้อ่าน
เออ
ไปจีบค่ะไป
อ๋อ
เหรอ
เขา
จีบ
ฮะ
อ๋อคุณแม่เปิ้ลไปจีบ
ไป พี่เจี๊ยบโปรดิวเซอร์เขาไป
พี่เจี๊ยบโปรดิวเซอร์ค่ะฝากพี่เจี๊ยบไป
ที่ครัวลุงลงถึง 3 ครั้ง
อ๋อไปตื้อเหรอฮะ
ฮะ
ใช่ค่ะ
ครับ
ไม่ไปกินข้าวคุณลุงลงอร่อย
เขาไปกินข้าวนั่นแหละแต่เขาก็จะมาเกริ่นเรื่องทำหนังกลับมาทำ
มาซื้อทำไม
อืม
หนังอะไรเงี้ยแต่
อ่า
ใช่ค่ะ
เราปฏิเสธเขาไป 2 ครั้ง
อ่า
หรอหรอเราก็หยิ่งของเราอะเนาะแล้ว
ไม่ใช่ยิงหรอกก็คือจะกลับมาแล้วถ้ากลับมาเราต้องขาดรายได้อีกนะ
อ๋อ ต้องคิดหน่อย
ก็เลยเรียกค่าตัวสูงหน่อยค่ะ
อ๋อ คุณเมเปิ้ลแล้วทำไมต้องเป็นลุงลงเท่านั้น
ก็อย่างที่บอกว่าสไตล์ด้วยค่ะด้วย เรื่องเนี่ยพอมันออกมาเป็นอย่างนี้เราก็เลย นั่งคุยกันกับพี่เจี๊ยบ
นึกถึงใครไม่ออกเลย
มันนึกถึงใครไม่ออกจริงๆพี่เจี๊ยบ
โปรดิวเซอร์พี่เจี๊ยบโปรดิวเซอร์
ครับ
เนี่ยเป็นโปรดิวเซอร์ของบริษัทก็เลยนั่งคุยกันว่าเออเราจะเลือกใครดี
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยเป็นพี่ลงเพราะ
อืม
ตัวเมเปิลเองก็ดูผลงานจากพี่ลงมาหลายๆเรื่องแล้วคิดว่าเรื่องนี้มันใช่มากแนวคือต้องเป็นพี่ลงจริงๆ
อืม
เออ
ลุงลงแล้วทำไมต้องเป็นพี่จิ้มกับพี่ธงธง
ไม่มีใครแล้ว
มีใครรับเล่น
นึกภาพธงธง
เมื่อกี้ยังรู้สึกมีค่าอยู่เลยตอนนี้ ต้องสังวรนะ
นึกเอาธงธงก่อนแล้วกันนึกภาพธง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 ห้ามเล่นกระเทย
ทำไม
อืม
และเป็นอาแปะแก่ๆอายุ80
และในเรื่องนี้ไม่เป็นกระเทย
พี่ธงอะนะ
ไม่เป็นค่ะเป็น
ไม่เป็นกระเทยครับ
จริงเหรอ
อาแปะ
เป็นอาแปะแก่ๆอายุ 80ครับ
เหรอ
ใช่
ตอนติดต่อไปมีความรู้สึกว่า
จริงเหรอพี่ธง
เราจะต้องเล่นเป็นผู้ชายมันเป็นไปได้ยังไงแล้วเป็นผู้ชายแก่แล้วต้อง
นี่
ลองซะหน่อยสิคะ
น่าเกลียดมาก
ไหนอะ
ฉัน
เนี่ยค่ะคน
ไหนอะเห็นไหม
อายหัว
นี้ค่ะคนนี้
คุณยังบอกว่า
ล้าน
ฮะ
ไหนอะเลย
คนตรงกลางนี่ไงที่หนวดยาวๆอ่ะ
คนกลางที่หัวล้านๆนะคะ
ภาพเขาโพสต์มาขนาดนี้คุณยังบอกว่าไหนแปลว่าผมทำได้ดีไหมล่ะ
นี่ไงคนซ้ายนี่ไง เออใช่
ผมทำได้มาให้คนมองไอ้นี่มันธงธงเหรออย่างเงี้ย
อ๋อ
ความสวยฉันหายอันตรธานหายไป
เนี่ยค่ะคนนี้ใช่
นี่เหรอฮะคนกลางนี่เหรอ
เป็นอาแปะ
ค่ะคนตรงกลาง
เฮ้ย
ใช่
พี่ธงแปลงนานไหมกว่าจะได้อย่างนี้
4 ชั่วโมง
4 ชั่วโมง
โอ้โห
แล้วบรรยากาศร้อนมากกาญจนบุรีร้อนมาก
ตรง location นั้น
เหงื่อแตกข้างกาวกัดหัวกระบาลแบบว่าโอ้โห
อันนี้
ไม่แล้วทำไมเราถึงรับเล่นล่ะ
หนักหน่วง
เออ
คือ
แปลกใหม่
ที่รับเล่นเพราะว่าพี่ลงบังคับ
เฮ้ย
บทบอกกับมึงต้องเปลี่ยนไม่ต้องเล่นเป็นกระเทยแล้วเราเล่นได้ทุกอย่าง
เราเห็นภาพธงธงเป็นเพื่อนนางเอกเป็นคนใช้เป็น
อ่
เห็นมาหมดแล้ว
กระเทยคุณพี่เธออะไรทุกครั้ง
อ่าอ่าอ่า
า
อยากเปลี่ยน character
เราเบื่อไหมล่ะ เราก็อยากดูเขาเป็นอย่างอื่นมั้งเขาเป็น
อ่า
ซึ่งเขามีความ
ได้ไง
แล้ว
สามารถเขาทำได้
ใช่เขามีความสามารถเขาทำได้
ใช่ค่ะ
คุณคะฉันเก่งที่เรื่องเป็นผู้ชายฉันเดินซ้อมหนัก
นี่
กดเสียงมาก
ขอยกมือถาม แล้วมีหลุดจากตอนเป็นอาแปะแล้วมีเป็นอาซิมบ้างไหมในบางเวลาแบบ
มีค่ะม
มีหลุด
มีไหมคะ
ี
ด้วย
มี
หลายตอนอยู่นะ
ฉากท้ายตอนที่บู
ยังไงคะพี่จิ้ม ยังไง
จะต้องอาแปะสามคนเนี่ยวิ่งเข้าหากระสุน
เออ
เฮ้ย spoil spoil spoil
ปืน อ๋อ
ต้องไปดู
spoil
ยุ่งแล้ว
เอาจบแค่นี้ก่อนจบแค่นี้ก่อน
ใช่
ไม่ spoil นี่เลยแบบหลุด
เอา
ทำไม
slow motion ด้วยวิ่งไปตูดบิด ตูดบิดเพิ่งมาเห็นเมื่อวานเนี่ย
ไม่ มีอยู่ฉากหนึ่งนั่งอย่างงี้นั่งอย่างงี้
ยังไงฮะ เออ
กำลังจะกงเหล้ากันกับ 3คน
เอ้ยต้องโกงแบบเท่ๆ
เราต้องนั่งอย่างนี้ เดี๋ยวมันจะมีฝังเอฟเฟกต์ไว้ตรงนี้นะ
ระเบิดระเบิด
เออเออ
ฝังเอฟเฟกต์ว่าพอมันจะระเบิดปั๊บเนี่ยเรา3คนต้องนิ่งเลยนะป้องคือ
นิ่ง
เท่ๆเท่ๆ
อีนี่ตั้งแต่ดอกแรก
ระเบิดอยู่ข้างๆตัวบอกให้เราไม่รู้สึกอะไร
เขาบอกไว้แล้วเขาเตรียมไว้แล้ว
มันไม่เป็นไปไม่ได้เราต้อง
มันตกใจเนาะ
กัดฟันอะ
อุ้ยแล้วกี่เทคอ่ะ
โอ้โห
หลาย
หลายเทคเลย
หลายเด้งหลายเด้ง
เบื้องระเบิดเลยฉากนั้นอะ
ตุ้มตั้มตุ้มตั้มอยู่นั่น
เห็นปะล่ะเห็นปะล่ะ
เออ
นี่คนนี้ก็เหมือนกันนะ
อ่ะพี่จิ้มบ้างพี่จิ้ม
พี่จิ้มเหรอคะ
คนนี้ผมคุยกับเขาก่อนแล้วว่าเรื่องนี้คุณต้องโกนหัวนะไม่ใช่แปะหัวแบบทงๆนะโกนจริง
อ๋อ
โกนจริงค่ะ
นะแล้วไว้ข้างๆเป็นอาแปะแก่ๆ
ใช่
นึกออกไหม
อ๋อคือเป็นหัวโผล่หัว
ต้องโกนจริง
อัน
จริงๆอ่ะ
เนี้ยโกนเลยโกนเลยโกน
โกนตรงกลาง
ๆโกนเลย
เลยแล้วมี
โกนแล้ว
ค่ะ
ผมอยู่ข้างๆ
เพิ่มนิดนึง
ใช่
ถ้าเขาถามว่าทำไมไม่แปะหัวล่ะ
ใช่ค่ะ
เออ
แปะหัว
ไม่สมจริง
มันเวลามันอยู่ใกล้ๆแล้วมันก็จะมันเห็นเป็นแปะ
เห็น มันเห็นว่า
มันโป๊ะ
หัว
มันโป๊ะมันโป๊ะ
มันโป๊ะ
ได้ไหมเขาก็ได้
แล้ว
ทำไมพี่จิ้มยอมอะฮะ
ก็ทีแรกมันชวนเล่นอ่ะดีใจแต่มันบอกต้องโกนหัวด้วยนะฮะ แต่ว่าก็ไม่กล้าไปอะไรกับมันเดี๋ยวมันงอน
อ๋
อุ้ย
เขาขี้งอนเหรอ
อ
ฮะ
ขี้งอนเหรอ
มันก็คือเดี๋ยวมันไม่เอากับเราด้วยมันทิ้งเราเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออ
แล้วเรื่องนี้สนุกไหมพี่จิม
ผมไอความสนุกเนี่ยผมเชื่อมือจตุรงค์อยู่แล้ว
ครับ
ค่ะ
อืม
เพราะว่าหนังแต่ละเรื่องเขามี character ลูกสาวผมบอกงั้นนะว่าคุณพ่อต้องเล่นหนังลุงลงเพราะมี
อืม
character ทุกเรื่อง
ว้
อ่
เพราะมันจะเป็น
า
า
ภาพจำในแตกต่างกัน
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ที่ถูกใจครั้งนี้มันไม่ใช่ตลกอย่างเดียวผมได้เห็นความเท่สวยหล่อผมขนลุกเลยเนี่ย
เออเออ
เพราะว่าจากน้องมิ้นน้องมาร์ทแล้วก็น้องอเล็กเนี่ย
ครับ
มันทำให้หนังมันสวยงามแล้วก็เท่ขึ้นน่ะแล้วซึ่ง
สมบูรณ์แบบ
อ๋อ
เรายังเล่นหนังเขายังไม่เคยเจอนักแสดงที่มาเป็นตัวหลักที่เท่สวยหล่อแบบนี้
อืม ครับ
มัน
คืออีก
อ๋อ
เขาเล่นกันน่ารักแล้วก็เคมีเขาดีมากมันทำให้แบบ
ใช่ค่ะ
นี่
อินดูแล้ว
อันนี้พี่จิ้ม
น่ารักจบไม่รู้ตัว
เนี่ย
นี่เรา
จริง
นี่พี่จิ้ม
ก็จำพี่จิ้มไม่ได้เลยนะ
เออ
ไหนพี่จิม
เมื่อกี้ไง
เมื่อกี้ค่ะ
เมื่อกี้
อ๋อเหรอ
นี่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 
พี่จิ้ม
อ๋อนี่
นี่นี่นี่
นี่
เฮ้ยเอ็นดูผูกอะไรไว้ที่ข้างแก้มอ่ะ
ผม นั่นผมจริงเขา
เราไม่ได้แปะไม่ได้เอาเศษผมมาแล้วมาแปะกาวข้างๆนะ
โดนโกนหัว
ตัด
ฮะ
อันนั้นผมจริงนะแล้วโกนจริงนะ
จริงๆผมจริง
ฮะแล้วพี่จิ้มก็ต้องอยู่อย่างนั้นน่ะเหรอไปตลาดยังไงอ่ะ
ก็ใช้ชีวิตอยู่อย่างนั้นในช่วงถ่ายอ่ะ
ใช่
พี่กลับไปแกล้งที่บ้านพ่อโดนมันแกล้งมาแล้วแต่ว่ามันแกล้งในวิธีการทำงานล่ะพี่กลับไปปล่อยให้อยู่งั้นจนครอบครัวพี่บอก
อ่า
ขอเถอะไปทำยังไงก็ได้ให้ตรงนี้ออกไปข้างๆพี่อยากเห็นเหมือนขุนช้าง
พี่ก็เลยโกนหมดเลย
รับไม่ได้ใช่ไหม
พี่เลยโกนหมดเลย
อ๋อ
แล้วก็วิธีการแสดงก็ไม่ง่ายเพราะว่าจตุรงค์เขาต้องการให้ทุกคนถึงจุดถึงกึดของ
เออ อืมอืม
ถึง character
เขาที่อยากได้
อ่
จริง
เพราะเราเคยเล่นเป็นอาแปะในตลกที่แกล้ง
า
อยู่แล้วใช่
เล่นแต่พอมาอยู่เนี่ยมันต้องเป็นอาแปะจริงๆเนี่ย
ต้องเป็นอาแปะจริงๆ
จริงๆ
กว่าจะได้
เออ
และอาแปะจริงๆกับอาแปะตลกต่างกันยังไงอะพี่
ก็ไม่ง่าย
อาแปะตลกมันหลุดอะไรได้หมดไงอาแปะจริงๆมันต้องพูดเป็นอาแปะจริงๆ
ลง
เออ
ซึ่งให้คนดูเข้าถึงว่าเขาอายุ
เชื่อ
ต้องเชื่อ
80
เชื่อ
อ๋อ
ต้องให้เชื่อด้วยค่ะ
เชื่อ
คืออันเนี้ย
นี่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 
ความตลกเนี่ยมันจะอยู่ด้วยสภาพแวดล้อมที่จะตลกเองไม่ใช่ว่าเป็นตลกแล้วมาพูดอย่างนี้ไม่ใช่
ใช่ค่ะ อืม
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่ถูกต้อง
แต่คือทุกคนคือเล่นจริง
นะ
ใช่ค่ะ
แต่ไปดูแล้วบริบททุกอย่างจะทำให้คุณขำ
ครับ
ใช่ค่ะถูกต้อง
เราไม่
อ๋อ
โดยเส้นเรื่องด้วย
ต้องหลอกคนดูด้วยบทเราอะบทเราหลอกคนดูด้วย
ฮะ นี่เขา spoil จน
อ๋อจริงเหรอ
spoil ไปไหมท่านผู้กำกับ
spoil
จริงๆนะบอกเลยว่าหนังเรื่องนี้
นี่
นี่
ถ้าไม่ห้ามนะเขาเล่าเรื่องจนจบแล้วนะ
มันสนุกมาก
ไหนๆก็ไหนๆละขอเรื่องย่อหน่อย
เออ เล่ามาตั้งนาน
เรื่องย่อ
เรื่องย่อขอให้เป็นของพี่แล้วกัน
ให้ผู้อำนวยการหน่อย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
อันนี้ไม่มี
ย่ออย่างนั้น
ไม่ใช่
นะ ไม่มีนะตลกแบบนี้ไม่มีนะในเรื่อง
มีแค่ตรงนี้ไม่มีในหนัง
เรื่องย่อก็คือว่ามันเป็น
อ่ะพี่จิ้มมาเรื่องย่อเดี๋ยวหนูมาเรื่องยืดนะ
อันนี้
เฮ้ย
เออไม่ยอม
พี่เมเปิ้ล
เรื่องย่อมันก็คือมาจาก เด็กผู้หญิงคนหนึ่ง
ครับ
ที่เขาซวยมาตั้งแต่ยังไม่เกิดดีกว่าค่ะ
ฮะ
สวยตั้งแต่อยู่ใน
อ๋อ
ซวยตั้งแต่อยู่ในท้องแม่
ท้องแม่
อืม
คือเขาเรียกว่าตระกูลเขาเนี่ยซวยมาตั้งแต่รุ่นแบบปู่เขาเรียกรุ่นกงรุ่นควดรุ่น
อ่าอ่าอ่า
เรากง
อดีตการมาอะไรอย่างนี้
คือบรรพบุรุษเนี่ยไปสร้างเรื่องอะไร
ใช่
ไปสร้างวีรกรรมไว้
ไว้
ใช่ถูกต้อง
ทำให้รุ่น
คนสาปแช่ง
หลานเนี่ย
ถูกต้องค่ะ
ต้องโชคร้าย
ใช่
ใช่
อุ้ยพอดีเลยเนาะช่วงเหมือนช่วงตรุษจีนเราเลยพอดี
ค่ะ
จริง
เลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
พวกชงพวกอะไรพวกนี้นะ
พวกปีชงพวกอะไรอย่างเงี้ย
ตรุษจีนปีนี้ต้องไปให้ได้กินหมูหันครัวลุงลง
หนังไม่ต้องดูแล้วหรอ
ดูหนังเสร็จแล้ว
หนังไม่ดูแล้ว
ดูหนังเสร็จ
ไปกิน
หรอหมูหันครัวลุงลง
แล้วไปลงต่อ
อ่ะแล้วทีนี้ไงนางเอกก็คือ
ที่
แล้วทีเนี้ยค่ะนางเอกก็คือ ไปเขาเรียกว่าไปทำพิธีล้างซวยดีกว่าโดย
ค่ะค่ะ
กับอาแปะ
การนอนโลงกับอาแปะนี่แล้วทันย้อนเวลาไปเมื่อ100
มัน
ปีที่แล้ว
อ๋อ
ไปอยู่ในช่วงยุคของ
อังยี่เรืองอำนาจ
อ้างยี่
ก็คือกลับไปเหมือนกับจะไปบอกบรรพบุรุษว่าเลิกทำให้หนูซวยได้แล้วค่ะอะไรประมาณนี้ใช่ไหม
อะไร feel ประมาณนั้น
แล้วมันเล่าเรื่อง
สิ่ง
อยากจะเปลี่ยน
ความซวย มันเล่าเรื่องความซวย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 จนทนไม่ไหวอ่ะ
อ๋อ
จะแนะนำว่าเรื่องนี้เราถ่ายทำที่5แยกเยาวราช
ฮะ
ครับ
เมื่อ100 กว่าปีที่แล้วเพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้ไปถ่ายไม่ได้ถูกไหมมันเป็นตึกหมดแล้ว
ใช่ใช่
อ่า
เราสร้าง
ใช่
สร้างขึ้นมาทั้งหมด
เมืองให้เป็น5แยกเยาวราชติดแม่น้ำเจ้าพระยา
ฮะ
ว้าว
5 แยกเยาวราชตรงวงเวียนโอเดียนอ่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะค่ะ
ตรงนั้นเลย
ตรงนี้ค่ะเราสร้างมา
เราสร้างใหม่หมดเลย
แล้วน้องอเล็กซ์กับมาร์คจุมาทำอะไรคะ
สร้างใหม่หมดเลย
พระเอก
เล่นเล่นเป็นอะไรแล้วกัน
พระเอก
เล่นเป็นอะไรขอไป
พระเอกกับพระเอกสองคนเลยดีกว่าเอางี้ดีกว่า
เล่นเป็นอะไร เอ้ย
อ๋อ
มาจุฑาวุฒิกับ
อาเล็กธีร
อ
อเล็กธีร
เดช
เล็ก
เดชแล้วน้องมิ้นเป็นลัลวีน้อง
ค่ะ
อ่า
ลัลน้องมิ้น
เป็นกี้
เป็นกี้ในเรื่องคือสองตัวนี้จะทำให้ท่านเพลิดเพลินกับหนังดูแล้ว
สนุก
ให้จับตาดูมาร์ทนี่เล่นเป็น
ใช่
เป็น
สองบุคลิก
อ๋อ
คืออย่างที่เมื่อกี้ปั้นบอกไปว่าพอย้อนอดีตไปเนี่ยค่ะคือน้องกี้ย้อนอดีตนอนลง
สรุปเรา spoil ตัวเองนะ
พอ spoil ไปไหมคะเนี่ย
เนี่ยอยากจะ spoil มากเลย
อันนี้นิดนึงพอตื่นขึ้นมาปั๊บ คือไปเข้าร่างของมาร์คจุฑาวุฒิ
นี่ spoil
spoil แล้ว
เอา
เอา
พี่ว่าเราพอแล้วดีกว่า
พอแล้วโอเคพอแล้ว
เดี๋ยวนะ
คือเพราะว่าอะไรรู้ไหม
เอาจริงๆนะ
แล้วพอแล้วเรา
แค่
นี่จะ
พอแล้ว
นี้อยากดูแล้ว
พูดเลยนะ
เออเออ
แค่
เป็น
เออ
นี้เราอยากดูแล้วอ่ะ
การ spoil ที่งงมากทำให้เราอยากดู ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับภาพยนตร์เรื่องนี้
เมื่อวานมีเป็นรอบสื่อแล้วคนไปเยอะ
ค่ะ
เป็น
มาก
เป็นยังไงบ้าง
ยังไงฮะ
แล้วเมื่อคืนผลตอบรับที่คนดูอ่ะเขา spoil หนังอ่ะเขา feedback รีวิวให้อ่ะโอ้
เขา feedback เป็นไงฮะ อ่า
ค่ะ
โห
เป็นไงบ้างคะ
เยอะมาก
ดีใจ
ดีใจทั้งนั้นเลยคือเป็นเรื่องดีๆทั้งนั้นเป็นเรื่องสนุกว่ามึงลงกลับมาอู้ทำหนังได้ดูอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ย
ดีใจ
เป็นคำชม
เป็นคำชม
คำชมที่
ค่ะ
ได้คำชมแบบเต็มๆเลย
ดี
โอ
นี่ให้รอบสื่
ใ
้
ออ่ะ
ห้ท่านผู้ชมไปลองก่อนเข้าไปดูไปรีวิวกันก่อน
เอาไปอ่านดู
แต่
เออ
ได้ใช่ไหม
ไปอ่านได้เลย
ใช่ค่ะ
แล้วหลังจากดูเสร็จเรียบร้อยก็ช่วย
อ๋อ
ก็รีวิวด้วย
ต่อให้หน่อย
ค่ะ
ฝากทงทงหน่อย
ช่วยต่อให้หน่อย
พี่ธงว่าไงครับ
พี่
มี
เมื่อกี้
ธง
มอของทงทง
เรามีความรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้ตอบโจทย์กับวัยรุ่นยุคใหม่มาก
อ่า
เพราะว่าคนยุคใหม่เนี่ยจะดูอะไรที่แบบผ่านๆแบบดูอะไรแล้วเร็วดูแล้วปัดเรื่องนี้
เร็ว
ค่ะ
เล่าเร็วมากเร็วจนมีความรู้สึกว่า รู้สรุปเข้าใจง่ายมากและเพลินมาก
ไม่ต้องคิดเยอะ
หนังจบไม่รู้เรื่องเลยและที่สำคัญนะ
เออเออเออ
ถูกใจสายวายมากน้องมาร์คกับอเล็กไปดูเลย
ฮะ
ต้องไปดู
เอา
เขาจิ้น
อ้าว
นี่
กันแบบ
อ้าวเฮ้ย spoil หรือเปล่า
spoil อีกแล้วเนี่ย
อ้าวตายแล้ว
เนี่ย
spoil แล้วกู
แล้ว
ก็บอกว่าม้าน่ะเขาอยู่ในผู้หญิงอยู่ในร่างเขา
อ๋อนี่ไง
แล้ว
ต้องดู
เมื่อกี้อ๋อ
จริงๆค่ะ
อ่ะพี่จิ้ม
นี่ผมดูคนเดียวที่ดูจนจบแล้ว ทำไมกูไม่สนุกเลยวะ
อ้าว
ไม่มัวสังเกตว่าไอ
ทำไมฮะ
CG อยู่ตรงนั้นความที่อยู่ในกองนานอ่ะไอตรงนั้นมันเป็นยังไงวะไอตรงมองไปมอง CG
อ๋อ ไปดูรายละเอียด
อ๋
มั่งไปดูเสื้อผ้าไปดูไอ้
ในรายละเอียดเก็บรายละเอียด
อ
จุดบกพร่องอ้าวจบแล้วอ้าวกู ยังเป็นห่วงอยู่เลย
มันเพลิน
นี่น่าจะเป็นห่วงแทนหนูนะคะ
อ่าอ่าอ่า
เออ
หนังเพลินมากเพลินจนเรามีความรู้สึกว่ามันจบเร็วจังเราผ่านไปเกือบจะ2
อ่า
ชั่วโมงแล้วเหรอเนี่ย
อ่
งงอ่ะ
แนะนำให้ไปดูรีวิวก่อน
า ครับครับ
อ่า
ได้เลย
ท้าเลย
มั่นใจมาก
เออ
ท้าเลยท้าเลย
ใช่ค่ะ
ท้าเลยท้าเลย
แล้วหลังจากนั้นมาต่อให้หน่อยก็แล้วกัน
เออ
โอเค
เออเออเออ
เพราะฉะนั้นฝากเลยค่ะลุงลงค่ะภาพยนตร์เรื่องนี้
ก็วันพรุ่งนี้แล้วนะครับวันพรุ่งนี้เป็น ฉายจริงเมื่อวานเป็นรอบเพจนะครับแล้ว
รอบกลางล่า
อืม
ก็ประสบผลสำเร็จกับรอบเพจประสบ
ใช่ค่ะ
ดีมากๆกับผลตอบรับ
ความสำเร็จ
อ่าฮะ
แล้วก็ในโรงก็หาสนุกกัน
อืม
ก็ฝากไว้ด้วยอยากจะดูหนังที่ในยุค 2000 ที่แต่ก่อนหนังตลกเรืองอำนาจ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
แล้วก็สไตล์ตลกแบบว่า ไม่ปิดบังเราบอกว่าจากนี้เราต้องการตลกจากนี้เราต้องการตลกเราก็ใส่ไว้ให้ตลกมันมีทั้งขำมากขำน้อย
ค่ะ
อืม
ให้ท่านได้ก้อมแก้มและให้ท่านได้ฮาเต็มๆมีแน่นอนครับฝากไว้ด้วยไชน่าทาวน์
ครับ
ชะช่าเมเปิ้ลฝากนิด
นี่ฝากด้วยค่ะสำหรับเรื่องไชน่าทาวน์
ค่ะ
ชะช่าแล้วก็บริษัทเวลาเอนเตอร์เทนเมนต์เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกของบริษัทแล้วก็
อ่า
เป็นเรื่องแรกของตัวเมเปิลเองที่ผันตัวมาอยู่เบื้องหลังแบบเต็มตัวยังไงฝากด้วยนะคะรับรองว่าไม่ผิดหวังพี่ๆไม่ว่าจะเป็นพี่ลงพี่ๆนักแสดงทุกคนรวมถึงน้องๆนักแสดงทุกคน production ทุกอย่างคือเมเปิลและบริษัทจัดเต็มมากๆต้องขอบอก
เพราะ
ครับ
ค่ะ
ฉะนั้นวันพรุ่งนี้แล้วนะคะเข้าไปเลยทุกโรงภาพยนตร์นะ
ครับ
ใช่ค่ะ
จ๊ะไชน่าทาวน์ ชะช่าวันนี้ขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณคร
คุณเมเปิ้ล
ขอบัคุณ
บ
ลุงลง